โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Tanks ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาเจ้า STB1 มาเล่นใน map ไอ map อะไรก็ไม่รู้มันอ่านโคตรยากเลยนะเอาเป็นว่าผมเรียก map เข่าแล้วกัน ใครรู้ว่า map นี้มันชื่ออะไรก็คอมเมนต์ มาบอกผมด้วยนะครับ มันอ่านยากมาก โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นลาย A ลาย B แล้วกันครับ ดักยิงตรงกลางนะครับ อ๋อชนรั้วเข้าไปทั่วเลย ระวังซ้ายด้วยนะครับ อาจจะมีรถมารอก็ได้ โอเคเราเจอเป้าหมายแล้ว อ้าว เป้าหมายตาย โอเค STB1 โดนไป1เม็ด อีก1เม็ด เฮ้ยเพื่อนเรายิงด้วย โอ้โห ขอยิงอีกนัดหนึ่งไม่ได้เหรอเพื่อน เฮ้ย เพื่อน มี121อยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเลยแล้วกัน เพื่อนเข้าละ เอ้าเขาตะแคงอยู่ มีกิวนะครับ มีกิว หลบก่อนครับ หลบก่อน โอเค ตาย อะไรแบบๆอะไรแบบๆบ้านบังอ่ะ โอเค103โดนไป1เม็ดขออีกเม็ดหนึ่ง โอ้ไม่ทันครับตายก่อน โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว ไปนี่ไม่ได้ผมต้องออกขวา ผมขึ้นตรงนี้ ดักยิงดู น่าจะได้อยู่นะครับดักยิงได้อยู่ โอเค ซุปเปอร์คอนโดนมา1เม็ด ไฟติดด้วย ผมแกล้งถอยมาก่อนนะ โอเค ขึ้นไปยิงใหม่ครับ ไม่เข้าครับตัวนี้หนาจริง ถ้าไม่ยิงข้างหรือว่าเล็งดีๆนะครับ ไม่มีเข้าอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมอ้อมไปนู่นดีกว่า ตอนนี้เขาสนใจฐานเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอ้อมกลับ ไปยิงตูด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ <laughs> เฮ้ย เหมือนเขายิงสุ่มมานะ ผมยิงไม่ทันเอ้า รถคันนี้บัง ผมอ้อมไปยิง VK ก่อน ไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือผมจะร่วงนะ ผมตามตูดเข้าไปดีกว่า ได้แล้ว เหลือเมาส์นะครับผมไม่รู้ว่าเมาส์อยู่ตรงไหน นี่ไงเมาส์ ผมก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอ้อมไปยิง IS-7 ดีกว่า น่าจะไม่ทัน EBR เฮ้ย IS-7 ยิงผมไม่เข้า ผมก็ยิง IS-7 ไม่เข้า สวย เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> โอเค ผลการรับก็ยิง IS-7 STB 1 แล้วก็กิล STRV 103B แล้วก็ AMX 13 105 นะครับประมาณนี้ damage ก็ยิงไป 2,223 นะครับ 1 kill ส่วน ไอ ค่าประสบการณ์เพียวๆ838 นะครับ โอเค เงินก็จะได้ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมขอเล่นอีกสักเกมครับ ยังไม่สะใจเลย ไปรับชมกันต่อครับ เกมที่ 2 เรามาอยู่ในแมปสำนักสงฆ์นะครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปตรงกลางเลยแล้วกัน ไม่มีจอนนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งตาม BC ไปเลยแล้วกัน มาแอบยิงตรงนี้ก่อน มี BC วิ่งออกซ้ายผมไปคันหนึ่ง
เอออะไรวิ่งผ่าน
<laughs> มันแบบแวบจริงอะแวบเดียวอะ ผมออกซ้ายดีกว่า ผมรอดักตรงนี้แป๊บนึง หลบครับหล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 บ ไฟไม่ติดเราก็ยิงเรื่อยๆสิครับ สวย ระวังข้างบนนี้ด้วยนะครับ ถอยแล้วครับ มีโปเกโต้นะครับ น่าจะเจอผม เสียดายยิงไม่ได้ เป็นไงไอ้สองโดนเข้าไป <laughs> เราใส่ลอย จัดไปครับใส่ลอย สายลอยที่แทททูแต่ระวังข้างหลังด้วยนะครับ มี2คันเลยนะ ออโต้โหลดหมดเลย ผมยิงไม่ทัน โอเค ได้แจ็คมาอีกนัดหนึ่ง ได้อีกนัดหนึ่งไหม ไม่ทันครับไม่ทัน ได้แจ็คมาอีกนัดหนึ่ง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค โอเค โอเค เจอผมหลอยจนหมดอ่ะแจ็คอ่ะ โอเค60 TP ก็หมดครับเหลือ60 TP คันอีกคันหนึ่งนะ เขาถอยมานี่ เอ้าผมยิงต่ำไป สวย ซ้ายหมดนะครับเหลือกลาง ผมยิงโดนเพื่อนทำไม สวย <laughs> ผมยิงโดนเพื่อนเฉยเลย ผมยิงไปก็มียิง 60 TP 2 นัด 705A 1 นัดนะครับ แล้วก็ E5 1 นัด PC 1 นัด โปเกโต้ยิงไม่ทันครับ โดนเพื่อนยิงตายเลย ก็ยิงแจ็คไป 4 นัด ยิง E4 อีก 1 นัด โอ้โห แบบ STB 1 นี้เป็นสายหลอยที่แทททูจริงครับ ถ้าอยู่ถูกจุดนะครับ ถูกที่ เป็นรถที่แบบน่ากลัวมากครับสำหรับรถกลางนะ โอเค damage ผมได้ไป 3,600 2 kill ครับ นี่ครับจำนวนยิง 12 นัด ยิงเข้าเป้า 10 นัดนะครับเจาะเกราะ 10 นัด โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้เงินรวมๆก็ 36,000 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผม โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ